เตือนภัยผู้ประกอบการร้านค้าใน Facebook และคนที่เล่น Facebook ทุกท่าน อย่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพมารูปแบบใหม่
สวัสดีครับ ผมเชษฐ์เคลือบแก้ว Diamond Wax นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้รู้นะครับ เกี่ยวกับครับสำหรับ Facebook ที่มีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับว่าให้ลงทะเบียนแก้ไขข้อมูลต่างๆนะครับ พวกเนี้ยนะครับเขาจะทำแบบว่ามีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ มีการอัปเดตอะไรต่างๆนะครับ ผมจะให้พี่ๆน้องๆดูนะครับว่าวิธีดูและแยกแยะเบื้องต้นก่อนว่าเป็นทาง Facebook จริงหรือเปล่านะครับ ดูยังไง อันนี้วิธีเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ เช็คเบื้องต้นง่ายๆเลยว่า การแจ้งเตือนนะครับ แค่ดูชื่อโปรไฟล์เนี่ยกับรูปรูปเพจเนี่ยก็ดูโอ้โหมีรหัสโค้ดเนี่ยมันเลยดูทำให้เราอาจจะตกใจแล้วก็รีบกดเข้าไปโดยที่ไม่ได้เช็คนะครับ มันแค่เป็นเพียงเพจเพจเดียวที่สร้างขึ้นมาหลอกนะครับ รูปโปรไฟล์หาอะไรใส่ก็ได้ ชื่อเราพิมพ์เองก็ได้ โค้ดใส่อะไรก็ได้มั่วๆนะครับ นี่แล้วก็ที่ขึ้นการแจ้งเตือนที่เราก็คือการแท็กแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือเพจหลอก พอเราคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นว่าเรียนแอดมินคุณจะต้องอ้างสิทธิ์ในเพจของคุณนะครับ เอาง่ายๆคือว่าเราเนี่ยจะต้องคลิกลิงก์ตัวนี้นะครับ เพื่อจะยืนยันข้อมูลนะครับ ส่วนตัว ถ้าเป็น Facebook จริงๆเนี่ยเขาจะไม่สามารถนะครับ กล่าวถึงเพจแบบนี้ได้ อันนี้คือการแท็กนะครับ ทีนี้สำคัญคือตรงนี้ครับ ลิงก์ตรงนี้ที่เขาให้คลิกเข้าไปนะครับ เวลาเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยเวลาเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย ผมขออนุญาตสลับมาเป็นหน้าคอมนะครับ เวลาเราคลิกเข้าไปแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งเข้ามาหน้านี้เป็นหน้าเว็บไซต์ของทางเขานะครับ เป็นหน้าเว็บไซต์ของทางเขาที่มิจฉาชีพทำขึ้นมานะครับ ถ้าเราเล่นจากคอมพิวเตอร์เนี่ย เราจะรู้ได้เลยว่าถ้าเป็นของ Facebook จริงๆเนี่ย ในชื่อแรกเนี่ยนะครับ ขออนุญาตในชื่อแรกเนี่ย มันจะต้องเป็น Facebook slash การแก้ไขอะไรต่างๆนะครับ เหมือนกับอันนี้ผมอยู่ในในใน Facebook ของผม แล้วผมกดการแจ้งเตือนลิงก์เข้ามา มันก็ยังจะบอกว่าผมมายังอยู่ใน Facebook นะครับ ผมมายังอยู่ใน Facebook อ่า เห็นไหมครับ ผมยังอยู่ใน Facebook แล้วรหัสต่างๆ คืออ่ามันจะลิงก์เข้าไปในเพจโน่นนี่นั่นในโพสต์นี้นะครับ แต่นี้พอเรากดตัวที่เขาให้ลงทะเบียนขึ้นมาเนี่ย มันนะครับ ไปลิงก์ เห็นไหมครับ คุณกำลังเปิดลิงก์นอก Facebook Facebook ก็จะเตือนว่าคุณกำลังเปิดลิงก์นอก Facebook ก็คือไม่ใช่ของ Facebook อ่า พอเราเปิดมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะก๊อปตั้งแต่หน้าไอคอนนะครับ ว่าให้เหมือน Facebook นะครับ แต่สิ่งที่หลอกไม่ได้คือหน้าเว็บไซต์นะครับ หน้าเว็บไซต์เป็นสิ่งที่ที่หลอกไม่ได้นะครับ ว่าไม่ใช่ของ Facebook ทีนี้หน้าเว็บไซต์เนี่ยเขาก็กดลิงก์ให้เข้ามามีโลโก้ Facebook สัญญาณสัญลักษณ์ของ Facebook ต่างๆนะครับ แล้วก็จะหลอกให้เราเนี่ยพิมพ์นี่ครับบัญชีของคุณพร้อมรหัสผ่านและชื่อวันเดือนปีเกิด นี่คือสิ่งที่มิจฉาชีพหลอกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับว่าคลิปนี้นะครับอาจจะทำให้ได้ประโยชน์กับบุคคลและร้านค้าต่างๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ รบกวนช่วยกันแชร์ไปให้ถึงทุกท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ